โดยใช้ระยะเวลาการฟื้นฟูจำนวน 120 วัน เพื่อมุ่งหวังให้ผู้เข้ารับการฟื้นฟูมีสมรรถภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอถวายคำสัจวาจา
ขอถวายคำสัจวาจา
ต่อพระบรมฉายาลักษณ์
ต่อพระบรมฉายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
กว่าจะรู้ใจกัน มันก็นานแสนนาน กว่าจะมาเป็นเพื่อนกันต้องใช้เวลาเนิ่นนาน อยู่กันมานานแสนนาน จากกันไปไกลแสนไกล จดจำไว้ เพื่อนยังไม่ลืม บน
ปลูกนะครับ เราต้องเอาเมล็ดพันธุ์เนี่ยนะครับ มาแช่น้ำทิ้งไว้1คืนนะครับ แล้วก็ ตัวช่วยก็คือนะครับน้ำยาเร่งนิดหนึ่งนะครับ1คืนเกินไปครับ
มันจะมาเป็นตามกระบะนี้
ใช่ครับ จะเป็นกระบวนการตามกระบะครับ
อันนี้กี่วันเนี่ยถึงงอกแบบนี้
อันนี้เริ่มปลูกได้เมื่อวันที่ 24
คือต้นไม้หายากพวกเนี้ยจริงๆมันขายได้
อันนี้เรา
อาจจะไปทำเป็นอาชีพได้
อันนี้เราก็เก็บเมล็ด ต้นประดู่ต้น หลังจะได้ที่แล้วนะครับ ประมาณนี้ครับมันมาดดูทำ ไม่แน่นเกินไปหรือไม่หลวม